สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านโป่งพดเนาะตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะตอนนี้เฮาสิมาอยู่กับพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะลาวพัฒนากับตำไทยเนาะค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิมาขอโชคขอลาภปู่เนาะ
หลังจาก หลุด
แม่หลังจากที่หลุดไปเนาะหลายงวดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะงวดนี้เฮาก็เลยแม่นเฮาก็สิมาแสงทองพวกเราก็ต้องขอโทษขออภัย
ขอโทษขอไปเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะคะที่ติดตามเนาะที่เฮ็ดให้หลุดให้ผ่านไปเนาะวันนี้เฮาสิมาแก้มือเนาะคะพี่น้องคะแม่นค่ะ
แก้มือเนาะ ขอปู่ย่าไหม
แม่นก็ปูยาใหม่เนาะค่ะแก้มือให้ เอฟ ซี เนาะค่ะทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮงๆรวยๆไปด้วยกันเนาะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ
ไปเบิ่งเนาะ
ค่ะวันที่หนึ่งนี่ค่ะ
คนละไลค์คนละแชร์เด้อ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเปิดดวงเนาะ ค่ะเดี๋ยวเฮาตาม
เป็นสายบุญเนาะ
ไปจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่ากันเลยค่ะ ค่ะ พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่ย่าไปด้วยกันเนาะค่ะ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทามนาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทามนาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตาติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทามนาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกขออนุญาต แม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา วันนี้ลูกขออนุญาตมาจุดธูปขอโชคขอลาภ ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกขอบุญบารมีพ่อปู่กับแม่ย่าช่วยเปิดโชคเปิดลาภ เปิดการเงินการงานเฮงๆปังๆให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเห็นคลิปนี้ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปในกันด้วยค่ะสาธุ มาติด สาธุ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สาธุ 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 ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อแก้วแม่แก้วพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลุงนี่แตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยเมื่อประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบารมีปู่กับย่าช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงานให้เฮงปังปังแตกสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ เอามารอลุ้นเลขธูปด้วยกันเนาะค่ะ ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะพี่น้อง
ยังไม่อีก
ขอโชคขอลาภปู่ย่าไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ เฮงเฮงปังปังตำไทยบวกตำลาวเนาะพี่น้อง อันดับแรกเราก็ไปตำไทยก่อนเนาะ
วันที่หนึ่ง
ค่อยไปลาวเนาะค่ะพี่น้องงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หาหาทุนก่อน
หาทุนไทยไปไปลาวเนาะ
อืม
<laughs>
ลุ้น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 
พิมพ์สาธุสาธุใต้คลิปด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเปิดดวง ไปพิมพ์สาธุหรือกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยไทยทั้งหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งนี้ จะได้มีเงินมีทองไปเฮ็ดบุญเนาะออกพรรษาแล้วพี่น้องใกล้ออกพรรษาแล้วเดือนหน้านี่เนาะ
จงเมตตาและสงสารเด้อ
แม่น ปู่ย่าก็สุขใส่เด้อให้ได้สามตัวตรงๆแหน่จักงวด บุญมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่กับย่าได้มื้อนี้ ปู่รู้แจ้งเห็นจริง
บรรยากาศค่ำ
แม่น
ๆฝนตกลิ้น
ฝนตกลิ้นปล่อยๆเนาะพี่น้องอย่าเพิ่งตกติละฝน
ตกสิตูเลยตกสิตูมันบินเองเนาะ
ฮะ
ขนมมั่งบินบินเนาะมีฝนตกใส่
เออ
เศร้าล่ะลุ้นตัวแรกไปด้วยกันครับ
ไผลุ้นตัวแรกเนาะถูกไหมซาไว้ปู่ให้ใจเย็นๆมื้อนี้
<coughs> จังได๋ก็ให้ชัดเจนเด้อปู่เอ้ยอย่าที่เป็นปริศนาได้เนาะ
แม่นเอาแบบตัวเลขชัดเจนบ่ขาดบ่แหว่งเนาะ
อืมสามมัน
คือสิแม่นสามหรืออิหยัง
สามหมู่สามกับสองล่ะ
สาม อืมมันออกสามสองบ่สองสามบ่
ปู่ตะบุญแล้วมาบอกหมู่ทั้งนี้ดิ
เนาะ
ให้ตัวเดียวกันเด้อสิว่านะ
แม่น
<laughs> สิบ่ได้ลงทุน
บ่ต้องลงทุนหลาย
วันนี้เสียงต้องอะไรน้ำแดงน้ำเปล่าเนาะ
แม่นมาถวายปู่
พายางมันเบียง ถือยางถ่ายไปยังไง ถูก ให้บ่
นี่ก็สิพา พี่น้องชม รอบๆไอ้บริเวณปู่กับย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่แก้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอโชคขอลาภแม่แก้วได้เด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีเนาะค่ะ ขอพรปู่กับย่าได้นะคะพี่น้องตั้งจิตอธิษฐาน ดีๆนะคะพี่น้องคะ ปู่กับย่า เพิ่นใจดีเนาะค่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภ ผู้คนหลากหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มากราบไหว้เนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภ ให้ชมบริเวณเนาะพี่น้อง สวยงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใครอยู่ไกลๆกับเขามากราบไหว้ได้เนาะค่ะ อยู่ที่บ้านพงพด ตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือองค์ ย่าเนาะค่ะ ขอพรย่าได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันนะคะ ว่าตัวที่สองจะได้หยังเนาะพี่น้องคะ ตัวเลขสามเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันเนาะค่ะ อู้ธูปแตก สามแปดบ่ สามแปดสอง เป็นตัวที่สองนะคะ
สามอย่างน้อยเนาะ
ศูนย์บ่
สามแปดบ่
สามแปด ธูปรวยทันใจนะพี่น้อง สองบ่สามสอง มันจะออกอีหลีบ่สามสองนี่ <laughs> พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไปกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งนี่ เนี่ยก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ
แม่น
ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำ
เราก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดเนาะ
แม่นค่ะเราก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางซื่อๆ เพราะเราก็บ่รู้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ
แม่น สามสองห้า
สามสองห้าวะ ธูปแตกเลยนั่น
เออ
อืม ปู่ก็สิบ่สงสารลูกหลานแหน่บ่สิบ่ให้ถูกสามตัวตรงๆแหน่บ่จักงวด
แม่น
เนาะ
จะได้มีผลหมากรากไม้เนาะ
แม่นมาถวายปู่ ออกพรรษาแล้วก็สิได้ ตัดขันห้าขันแปดมาถวายปู่ตั่วเนาะ
แม่น
<laughs> อันนั้นมันบ่ไหม้บ่เรื่องใด ฮะ
อันที่เพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซั้นเนาะ
เออ เลขสองได้ล่ะ
ไหม้บ่
ไหม้อยู่เดะล่ะ
สองบ่
สองสามสอง
ชนลงไก่เลย
แตกสามตัวตรงบ้าง สามสองหนึ่งบ่
เปิดปิดไปยังไงนะ
อีหยังวะนี่ สามสองหนึ่งบ่สามสองหยัง
สามสองสี่
บ่แม่นนะ สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามเลย
หนึ่งสองสาม
เออ
สวยเนาะ
เลขเลี่ยงนำ
อืม สามสองหนึ่ง
บอกในผู้เขียน
อุ้ย ลาวบวกไทย
สามสองหนึ่ง สองหนึ่งมันแม่นอันละบอกไม่ใหญ่ หนึ่งสองสองหนึ่งอัน นั่นอันบ่อะ โมโหคือกัน
ค่ะเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขเนาะคะที่เราจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่าได้เนาะค่ะเลขธูปที่เราจุดออกมาได้ก็คือสามสองหนึ่งเนาะค่ะตัดออกมาก็จะเป็นสามสองสามหนึ่งสองหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องคะแคปเด้อค่ะเด้อแคปความเฮงความปังเนาะค่ะท้ายนี้แสงทองพารวยก็ขอบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะโปรดดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเห็นคลิปนี้เนาะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันเนาะค่ะเด้องวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะค่ะที่สำคัญเนาะค่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่มี เอฟ ซี กับบ่มีอ่าช่องในมื้อนี้เนาะค่ะแล้วก็แสงทองพารวยก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะเพราะว่าแสงทองพารวยก็บ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องได้เล่นการพนันเนาะค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะก็ขอให้ที่สำคัญเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อเฮงๆปังๆค่ะ